สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
งานเข้า วีระแฉ มหกรรมโยนบาป การสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกกลายเป็นมหกรรมโยนบาปหรือปัดความรับผิดชอบ ทั้งระหว่างเอกชน หน่วยงานรัฐด้วยกันและฝ่ายการเมือง ในการบริหารจัดการวัคซีน เริ่มต้นคู่มวยที่เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขกับหมอบุญ นายแพทย์บุญวนาสิน ประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์จำกัดมหาชน หลังหมอบุญออกมาระบุว่าได้โทรศัพท์ไปที่ไฟเซอร์และโมเดอร์นา โดยได้คำตอบว่าไทยยังไม่เซ็นสัญญา โดยตนเองได้ยืนยันยอดความต้องการซื้อไปตั้งแต่เดือนเมษายน หกสี่กับองค์การเภสัชกรรม พร้อมยินดีเอาเงินวางให้ สิ่งที่เกิดขึ้นจึงอาจทำให้การได้วัคซีนทางเลือกล่าช้าออกไปราวสี่เดือน ทั้งนี้นายอนุทินได้ออกมาชี้แจงว่าโรงพยาบาลเอกชนซื้อเองไม่ได้ เพราะติดปัญหาที่บริษัทผู้ผลิตวัคซีนจะขายผ่านรัฐบาลเท่านั้น โรงพยาบาลเอกชนจึงไปร้องเรียนกับพลเอกประยุทธ์ เพราะได้ตั้งคณะทำงานในการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมชุดหนึ่งขึ้นมาโดยมีนายแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธาน โดยมีนายแพทย์บุญ เป็นหนึ่งในคณะทำงานชุดดังกล่าวด้วย นายอนุทิน ชี้แจงอีกว่า องค์การเภสัชกรรม ทำหน้าคล้ายสะพานเชื่อม ระหว่างผู้ซื้อ คือโรงพยาบาลเอกชน กับผู้ขาย คือผู้ผลิตวัคซีน โดยผู้ซื้อและผู้ขายตัวจริง ต้องตกลงเงื่อนไขต่างๆให้ได้ก่อน จากนั้นองค์การเภสัชกรรมจะเป็นตัวกลางในการทำนิติกรรม เพื่อจะซื้อจะได้ไม่รับความเสี่ยงใดๆ โดยเฉพาะความเสี่ยงด้านการเงิน ดังนั้นผู้จะซื้อต้องตกลงกับผู้ขายให้ได้ แล้วนำเงินที่ได้รับจองวัคซีนมาให้องค์การเภสัชกรรม เพื่อเปิดออเดอร์ สั่งซื้อวัคซีน อย่ามามือเปล่า ตอกกลับหมอบุญไปอย่างนี้ นอกจากนี้เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา นายแพทย์บุญได้ระบุถึงสาเหตุการเจรจาจองวัคซีนกับทางโมเดอร์นาไม่มีความคืบหน้า เพราะเอกสารเรื่องสัญญายังค้างอยู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุด ทำให้นายประยุทธ์เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดต้องออกมาชี้แจงว่าทางสำนักงานอัยการสูงสุดยังไม่ได้รับร่างสัญญาดังกล่าว แต่สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับร่างสัญญาจะซื้อวัคซีนไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดส โดยทางอัยการได้ตรวจร่างสัญญาจากกรมควบคุมโรคเสร็จแล้ว ใช้เวลาทั้งสิ้น สาม วัน และได้แจ้งให้ผู้แทนจากกรมควบคุมโรคได้มารับสัญญาร่างดังกล่าวกลับเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา จึงทำให้แรงกดดันทั้งหมดตกไปที่องค์การเภสัชกรรมทันที ในวันเดียวกันนั้น นายแพทย์วิทูร ด่านวิบูลย์ ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม เปิดเผยว่าได้นำร่างสัญญาส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดแล้ว หลังจากนั้นจะมีการลงนามสัญญาจัดหากับบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนของโมเดอร์นาในประเทศไทยเพียงผู้เดียว ทำหน้าที่เป็นผู้นำเข้าและขึ้นทะเบียนวัคซีนโมเดอร์นาในประเทศไทย ตามกำหนดเดิมคือต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ได้ให้โรงพยาบาลเอกชนแจ้งจำนวนวัคซีนพร้อมงบประมาณให้องค์การเภสัชกรรมพร้อมยืนยันว่าจะสามารถนำเข้าได้ช่วงไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า ล้านโดสด้านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้ชี้แจงเพิ่มอีกครั้งว่าสำนักงานอัยการสูงสุดจะได้รับร่างดังกล่าวช่วงเช้าวันที่ ห้า กรกฎาคม ซึ่งทางสำนักงานอัยการสูงสุดจะพิจารณาตรวจร่างสัญญาโดยเร็วและรอบคอบทั้งนี้สิ่งที่มาตอกลิ่มมหกรรมโยนบาปอีกคือ กรณีนายสุภชัยใจสมุทร นายทะเบียนพรรคภูมิใจไทย โพสต์เฟซบุ๊กว่าวัคซีนทางเลือกคนจะสั่งหรือซื้อมาฉีด คือโรงพยาบาลเอกชน ข่าวที่ออกมาว่านายแพทย์บุญอัดรัฐบาลเรื่องวัคซีนโมเดอร์นานั้นเป็นเรื่องที่นายแพทย์ปิยสกลและนายแพทย์บุญต้องออกมาช่วยบอกความคืบหน้าประชาชน ในฐานะประธานและคณะทำงานในคณะทำงานพิจารณาการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่นายกรัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งเมื่อ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นผู้ร้ายตลอดนั้นมีหน้าที่รับผิดชอบจัดหากระจายวัคซีนหลักคือแอสตราเซเนกาและวัคซีนเสริมคือซิโนแวคทั้งนี้หากไปดูตัวคำสั่งนายกฉบับดังกล่าวได้ระบุถึงหน้าที่และอำนาจคณะทำงานไว้สองข้อได้แก่ หนึ่ง เสนอแนวทางและมาตรการในการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อสำหรับใช้ในสถานพยาบาลของรัฐและวัคซีนทางเลือกเพื่อนำมาให้บริการในสถานพยาบาลเอกชน สอง ติดตามสถานการณ์ของโรคติดเชื้อเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาในการจัดหาวัคซีน เมื่อดูทั้งสองข้อจะพบว่าคณะทำงานที่นายสุภชัยอ้างถึงนั้นไม่มีอำนาจในการสั่งซื้อวัคซีนเพราะเป็นอำนาจของกระทรวงสาธารณสุขโดยคณะทำงานชุดนี้ทำได้เพียงเสนอแนวทางและข้อมูลเท่านั้นแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ลูกพรรคภูมิใจไทยจะออกมาปกป้องหัวหน้าเพราะในคณะทำงานชุดนี้กลับไม่มีชื่อนายอนุทินทั้งที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแต่กลับมีชื่อปลัดกระทรวงและผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนั่งอยู่หลายคน มหกรรมโยนบาปจึงเกิดขึ้นและเกมลากไส้ระหว่างกลุ่มหมอบุญกับรัฐบาลที่กล่าวหาว่าหมอบุญจับเสือมือเปล่าเป็นการตอกกลับที่รัฐบาลถูกแฉเรื่องเตะทวงวัคซีนทางเลือกก็เหตุการณ์ที่ประชาชนหนีเสือปะจระเข้สุดท้ายเวรกรรมกลับมาตกที่ประชาชนด้านนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันโพสต์ข้อความระบุว่าเชื่อว่าสาเหตุหนึ่งของการสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกที่ไม่ใช่ซิโนแวคล่าช้ากว่าปกติอาจมาจากกรรมการคนหนึ่งขององค์การเภสัชกรรมพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบที่เป็นน้องชายของนายเนวินชิดชอบลูกพี่ของนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและมีกรรมการอีกคนนายพงษ์ชัยอมตานนท์ซึ่งสนิทกับนายอนุทินและนายศักดิ์สยามชิดชอบอย่างมากและรวยมากด้วยมีเครื่องบินส่วนตัวสองลำรถโรลส์รอยซ์สองคันยังไม่หมดยังมีอีกคนที่สนิทมากกับนายอนุทินเป็นนักธุรกิจสาวสวยนางสาวไตรทิพย์ศิวกฤตกุลไปนั่งบริหารอยู่ด้วยท่านทั้งหลายเชื่อเช่นนั้นหรือไม่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ